พระป่าฉันมื้อเดียวท่านไม่ขาดสารอาหารหรือ ยิ่งเป็นพระอายุเยอะออกธุดงค์ในป่า ในยามขาด น้ำขาดอาหารท่านเจริญสติหรือสติมันช่วยเพิ่มกำลังให้ท่านให้ร่างกายได้ครับ อืม ก็ไม่นะ ก็ไม่ขาดสารอาหารนะ <laughs> บางทีเราเราเรียนมากมันก็เป็นอย่างนั้นนะ มันก็เป็นอย่างนั้นเลยนะ บางทีเรียนมากเราก็กลัวไง ต้องกินอันนั้นอันนี้ให้ครบ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ ร่างกายของเรา ไม่ขนาดนั้นหรอก งั้นสมัยก่อนที่ยากจนกันก็ขาดสารอาหารกันหมดแล้วใช่ไหม สมัยก่อนแข็งแรงจะได้นะ กินผัก หมูเนี่ยแพงมากเลยนะ สมัยรุ่นตายายผมเนี่ย ต้องกินต้มผัก กินแต่ผักแล้วก็ข้าวกับเกลือเนี่ย แล้วก็ปลาทูนะ ปลาทู ปลาทูเค็มอย่างเงี้ย โอ้โห แบบยากจนมากก็อัดข้าวเยอะๆไง กับน้อยๆนะ ก็ยังไม่เห็นท่านสารขาดสารอาหารกันนะ ก็อยู่กันได้นะ <laughs> เลี้ยงมาจนโตอย่างเงี้ยนะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนโตอย่างเงี้ย ก็ครูบาอาจารย์จะต้องก่อนก่อนเข้าธุดงค์ในป่าเนี่ย จะต้องมี จะต้องติดตามนะ จะต้องติดตามครูบาอาจารย์ก่อน ถ้าไม่ใช่อยู่ดีเป็นพระใหม่แล้วเข้าไปเลยไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ จะต้องมีครูบาอาจารย์นำหน้านะ ว่าฉันต้องทำอะไรบ้างเงี้ย ตอนอยู่ในป่าเงี้ย ท่านก็จะสอนนะครับ ก็ท่านท่านหิวท่านก็ จะเดินสติไปเรื่อยนั่นแหละมันตั้งมั่นนะ หิวก็คือหิวนะ ก็ไปธุดงค์เนี่ยก็คือไป สู้กับความอดทนนะ ไปลำบาก ไปสู้กับจิตใจตัวเองเนี่ยนะไม่ได้สบายนะ <laughs> เสื่อเอ่อไม่ได้เอาแค่กดไปใช่ไหมกดเสื่อ บาทอย่างเงี้ยนะมีไม่กี่อย่างเองนะ ไม่ใช่ accessory เต็ม <laughs> ไม่ลำบากเลย accessory เต็มเหมือนไป แคมปิ้งเนี่ยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ พระธุดงค์จะลำบากนะ การดื่มน้ำปัสสาวะเป็นยาที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ในพระไตรปิฎก มันได้ผลในการรักษาโรคได้อย่างไร พออธิบายได้ไหมครับ ก็เป็นเรียกว่าพิษล้างพิษก็ได้นะ เป็นพิษล้างพิษนะ ถ้าเรากินปัสสาวะตัวเองเนี่ยร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นในเรื่องของภูมิต้านทานนะครับ ก็จะไม่ป่วยไม่ไข้ ได้ง่ายนะครับ ได้ง่ายนะ เพราะว่า มันเอาเชื้อโรคไปล้างเชื้อโรคออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะแข็งแรงขึ้นนะ อย่างหลวงปู่มั่นเนี่ย ท่านดองท่านหมักฉี่เป็น เป็นอาทิตย์เลยมั้งเจ็ดวันอย่างเงี้ยแล้วท่านค่อยฉันนะ ฉันฉันปัสสาวะตัวเอง แล้วยิ่งหมักโหกลิ่นนี่คือแบบซุปเปอร์แรง <laughs> แรงมากเลยนะ ก็แล้วแต่นะ ถ้าใครกินได้ก็กินนะ ผมไม่ว่า <laughs> ผมไม่เคยกินนะ กินไม่ลงเหมือนกันนะ อาจารย์ครับ ผมหมดไฟในการทำงานขอวิธีสร้างไฟหน่อยครับ ต้องบิ้วตัวเองครับ ต้องบิ้วตัวเอง ต้องรู้หน้าที่นะ อย่าไปคอยตามจิตใจนะครับ คอยตามจิตใจมันเซ็ง มันเศร้า มันเบื่อเงี้ยนะ มันไม่อยากเอาแล้ว อย่าไปหลงตามมันนะครับ อย่าไปหลงมันนะ ก็ ให้ ทำไปเลยนะทำแบบเซ็งๆนั่นแหละนะ มันไม่มันไม่เซ็งอย่างนั้นมันไม่เบื่อแบบนั้นตลอดทุกวันทั้งวันทั้งคืนหรอกมันจะต้องมีจุดเปลี่ยนนะ มันจะต้องมี ช่วงไฟติด <laughs> อย่างผมนะผมก็พูดเหมือนกันเนี่ยสามวันที่แล้วผมก็หมดไฟเหมือนกันนะแบบไม่อยากทำอะไรเลยอย่างเงี้ยนะแต่ก็ทำเป็นหน้าที่นั่นแหละ เพราะไม่ทำไม่ได้ไง ก็รู้เป็นหน้าที่ก็ทำไปนะ แต่พอแบบมัน จุดไฟติดขึ้นมามันก็จะฟิต <laughs> ประมาณนี้เลยนะ